This contest in favor of your winner by unanimous decision, Rodtang!
Rodtang, victory number 273. Also, ES 16-1 3. As both men, after having shared another
เข็มขัดตัวรถถังนะครับ เสียเข็มขัดไปบนตาชั่งเราทำน้ำหนักไม่ผ่านแค่ครึ่งปอนด์ก็อยากจะถามว่าเข็มขัดที่เรารักมากๆเนี่ยครับผมการที่เราเสียมันไปมันเป็นยังไงบ้างครับ
มันก็เสียใจมากๆครับ เสียใจที่สุดในชีวิต ความฝันของเด็กคนหนึ่งที่ไต่เต้าเข้าสู่ONE Championship ระดับโลก เพื่อที่จะไปเป็นแชมป์โลก แล้วก็ผมก็ได้แชมป์โลกมา แล้วถึงวันนี้ผมได้พลาดมันออกจากไป เชื่อเถอะครับ ผมเคยดิ้นรนสู้กับชีวิตตัวเอง สู้กับอุปสรรคหลายสิ่งหลายอย่าง เพื่อที่จะเอาเข็มขัดเส้นนั้นมา ต่อไปนี้ตรงแม้ผมไม่มีเส้นนั้นแล้ว เชื่อเถอะครับวันข้างหน้า ผมจะเอากลับมาให้ได้แน่นอน เพื่อคนไทยประเทศไทยครับ
I am deep regret to be losing Muay Thai. I'm struggling. I fight so hard for that belt. I've been through so many hardship. And I want to tell everybody right now, in the future, I will get that belt back and I will take it back to the Thai people.
Well, let's talk about what's next for you. Do you want to move up in weight, challenge Superlek for the bantamweight Muay Thai world title, or do you want to stay at flyweight and possibly get a fight for your former flyweight world title belt?
งั้นในอนาคตครับตัวรถถังคิดว่าอยากจะทำยังไงครับ เราอยากจะเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปมีโอกาสชิงกับอย่างซุปเปอร์เล็กที่อยู่ในแบนตัมเวทหรือเราอยากจะอยู่ในฟลายเวทตอนนี้เราก็อยากจะเอาเข็มขัดคืนครับ
ผมในฐานะนักมวย ผมต้องการเข็มขัดทุกเส้น ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็แล้วแต่ และยิ่งเส้นที่ผมพลาดไปล่าสุด ผมก็อยากกลับมาเอามันกลับคืนมาในสู่อ้อมกอดผม แต่เหนือสิ่งอื่นใดอยู่ที่บอสชาตรีครับ ผมต้องเคารพการตัดสินใจของโปรโมเตอร์ แล้วก็ทุกๆฝ่ายที่เห็นสมควรว่าผมเหมาะสมที่จะกลับไปชิงอีกครั้งได้ไหมกับเข็มขัดเส้นนี้ครับผมสำหรับชัยชนะทุกๆไฟต์สำคัญสำหรับผมเสมอครับ ผมเต็มที่กับทุกไฟต์จริงๆครับ ผมรักอาชีพมวยไทย ผมอยากส่งเสริมแม่ไม้มวยไทย ให้คนรุ่นหลังถึงแม้ในอนาคต ผมอาจจะอยู่อีกไม่กี่ปี ผมอาจจะเลิกมวยก่อน ผมอยากให้น้องๆ รุ่นหลังได้กลับมาเป็นตัวแทน เป็นแชมป์โลกในอนาคต ผมอยากทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อคนรุ่นหลังครับ
As a fighter,
Sure, the world wants to see you fight anything. We'd watch you fight. We'd watch you fight a parking ticket. Ladies and gentlemen, make some noise and put your hands together for your very own, the Iron Man, Rodtang!
Rodtang victorious over Jacob Smith in the career of the Thai superstar, the Iron Man, Rodtang.